สวัสดีครับ ผมนายกิตติธัช ตันเจริญครับ
สวัสดีครับ ผมนายสหรัฐ พรหมดีครับ
วันนี้ครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับการนำไฟฟ้าในหลอดประจุแก๊สนะครับ ก็ในหลอดเนี่ยครับ จะมีแก๊สชนิดใดก็ได้ครับ แล้วก็ จากนั้นนะครับ เราจะ นำแหล่งกำเนิดไฟครับ เข้าไปต่อครับ โดยการใช้จากลบครับ ไปต่อกับแคโทดของหลอดครับ แล้วก็บวกครับไปต่อกับแอโนดของหลอดครับ
ครับ ซึ่งหลักการทำงานของระบบ อันนี้นะครับ ก็ฝั่งลบนะครับ ฝั่งสีน้ำเงินฝั่งลบจะเกิดอิเล็กตรอนนะครับ ซึ่ง จะเคลื่อนที่นะครับไปหาบวกนะครับ ต่อมา ฝั่งของบวกนะครับ จะเกิดไอออนบวก ของแก๊สนะครับ ซึ่งจะเคลื่อนที่จากบวกไปทางลบนะครับ ซึ่งเมื่อ ทั้งอิเล็กตรอนแล้วก็ไอออนบวกของแก๊สนะครับ มาเจอกันนะครับทำให้เกิดฟรีอิเล็กตรอนภายในหลอด จึงทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าในระบบนี้ครับ
อันนี้คือทิศทางการเคลื่อนที่ของกระแสไฟฟ้าครับ
ครับผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ